ทางเดินไปนะครับเพื่อนๆก็เดินไปอย่างเงี้ยนะเพื่อน ก็เดินตามทางไปตามทางของเรานะ โอเค นี่ ผมให้ดูกี่รอบแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆร้อนมีความร้อนครับเพื่อนๆร้อนมากร้อนแบบ วัวตายควายล้มครับ ผมอาจจะใส่เสื้อผ้าแน่นหนาด้วยแหละวันนี้ใส่ แจ็คเก็ตดำมาเนาะ มันอาจจะดูดแสงด้วยแหละ ไม่ใส่ก็ไม่ได้เดี๋ยวดำ โอเคนี่ก็มีพระพุทธรูปครับ โอเคมีชื่อบอกไหมเนี่ย มีไหมจ๊ะ องค์อะไรใครรู้ก็เม้นไว้ได้นะครับ นี่ครับ สวยครับสวย โอ้ย กี่ร้อยปีแล้วยังไม่ผุพังโอ้สุดยอดมาก ก็ตามทางครับ มีคนเขาก็ถ่ายรูปกันเนาะ พอเขาก็ถ่ายรูปกันเราก็จะไม่ไปรบกวนเขา เราก็จะถ่ายของเรา ก็เดินไป มีคนกลุ่มหนึ่งข้างหน้า เราก็จะไม่ไปรบกวนเขาใช่ไหม แล้วก็จะเดินของเดี๋ยวผมขอข้ามไปเนาะ เดี๋ยวไปรบกวนเขาโอเคครับ